คุณบากบั่นมาพร้อมกับเรื่องที่ใครหลายๆคนนะคะโดยเฉพาะคนไทยประมาณสัก21ล้านคนมั้งพี่โอสงสัยมานานมากสงสัยแล้วสงสัยอีกว่าทำไมการแก้ไขปัญหาสลากราคาแพงถึงแม้ว่าในช่วงที่ผ่านมาจะมีการรื้อระบบโควต้าออกไป อยากจะได้ราคา80บาทเนี่ยหาซื้อไม่ได้สักที่เดียว
วันนี้วันที่เท่าไหร่
15ค่ะ
พรุ่งนี้
16ค่ะ
วันที่16คือวันอะไร
วันความหวังของคนไทยค่ะ
<laughs> สลากกินแบ่งรัฐบาล กลายเป็นเรื่องของความหวังของคนในชาติร่วมค่อนประเทศ
ค่ะ
ปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่แก้ปัญหามายาวนานนี่นับตั้งแต่คสช.เข้ามาจนรัฐบาลลุงตู่ในปัจจุบันกี่ปี
ค่ะ ค่ะ 6 ปี
6 ปีเกือบ 7ปี
7 ปี
รัฐบาลยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหา สลากกินแบ่งรัฐบาล ขายเกินกว่าราคาหน้าตั๋วได้แม้สักปีเดียว อะไรล่ะที่ทำให้เกิดปัญหาว่า สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพิมพ์สลากแล้วเพิ่มแล้วเพิ่มอีก
ค่ะ
จนเป็นร้อยล้านฉบับ แต่ยังไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลขายเกินกว่าราคาหน้าตั๋วได้
เต็มเพดาน
ถ้าเป็นบริษัทเอกชนทั่วไป บริษัทนี้จะต้องถูกดำเนินการตามกฎหมายโทษฐาน ขายของเกินกว่าราคาหน้าตั๋ว
จริง
แต่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล
ใช่
ที่รัฐบาลคือประเทศไทย คือกระทรวงการคลังถือหุ้นใหญ่ ไม่เคยถูกปรับแม้สักบาทเดียว
แต่ว่าคนไทยเนี่ยควักสตางค์ในกระเป๋าเนี่ยจ่ายเงินมากกว่าราคาหน้าตั๋ว มานานนมแล้ว
ใช่
ทีนี้วิธีการแก้ไขปัญหาสลากที่ผ่านมาให้คุณผู้ชมดู
มาดู
เนี่ยค่ะพี่โอ
มันแก้ปัญหากันยังไงพิมพ์เอาพิมพ์เอาแต่แพงเอาแพงเอา
ราคาสลาก มันควรจะต้องอยู่80 บาทตามราคาหน้าตั๋วที่พี่โอบอกแต่ว่าเราจ่ายเพิ่มเนี่ยบางทีเนี่ยจ่ายเพิ่มอีกเกือบเท่าตัวถ้าเป็นเลขเด็ดๆนะ120 ถึง 150 บาท
ราคาหน้าตั๋วคือ80 บาทคุณวิลาสินี
ใช่ค่ะแต่ราคาขายจริงเนี่ยบางตัวเลขบางทีเนี่ยมากกว่า150ด้วยพี่โอ
รวมชุดกันเมื่อไหร่ ไปเมื่อนั้น
ไปนี่คือพุ่งนะคะสำหรับราคา
ราคา
ใช่ทีนี้มาดูค่ะว่าการพิมพ์สลากนะคะในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยเพิ่มมากน้อยแค่ไหนปี57อยู่ที่37ล้านใบพี่โอ58 50ล้านใบ ปี59 65ล้านใบ ปี60 71ล้านใบ61 90
อันนี้ตื่นเต้น
62 100ล้านใบ63เนี่ยคือ100ล้านใบเต็มเพดานแล้ว มันพิมพ์มากกว่านี้ไม่ได้แล้ว
จาก37ล้านเมื่อปี57 57 58 59 60 61 62 63 7 ปีครับ7ปีเพิ่มปีละ10ล้าน
6-7 ปี 6-7 ปี
มาเป็น100ล้าน
เออใช่ ใช่ แล้วทำไม
คุณดูนะ
แก้ไม่ได้อะพี่โอ
พิมพ์ออกมาจำนวนมากใช่ว่าจะแก้ปัญหาสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ขายเกินราคา ให้ยุติลงได้ วันที่16ธันวาคมเนี้ย
ค่ะ
16ธันวาคมเนี้ย
ค่ะ
นับไปวันนี้วันที่16ตุลา16พฤศจิกา16ธันวา
2 เดือน
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลจะปฏิรูปใหม่ ปฏิรูปะ
ปฏิรูป
ปฏิรูคือปะในส่วนที่มันเป็นรูอยู่ เอาใหม่ จะเลิกระบบการพิมพ์ของสำนักงานสลากกินแบ่ง ใหม่ป้องกันปัญหาอยู่เรื่องเดียว
ค่ะ
เอาสลากที่ไปขายอยู่100 กว่าล้านฉบับเนี่ย มารวมชุดและขายในราคาแพง สำนักงานสลากบอกว่าไงรู้ไหม
ค่ะ
ในรอบ7ปีที่ผ่านมาคนที่ถูกรางวัลส่วนใหญ่
อืม
ล้วนแล้วแต่เป็นรางวัลที่รวมชุดทั้งสิ้น
อืม
แสดงว่าเงินรางวัลในแต่ละงวด 4,000 กว่าล้านบาท ไปตกอยู่ในมือของคนที่จัดการรวมชุดครับ
อืม โหน่าสนใจเลยพี่โอ แล้วทำไมมันเกิดการรวมชุดได้ล่ะ
ไม่รู้มันบอกได้อย่างเดียวคือกระบวนการจัดการของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล กิน แบ่งรางวัลที่เหลือโทษประธานโทษใช้ภาษาไม่สุภาพ
ค่ะ
ช่างหัวมัน
ปล่อยมันเป็นไปอย่างนั้นน่ะเหรอ
ปล่อยมันเป็นไปแบบนั้น
เออ
มันบอกว่าขาดความรับผิดชอบครับ16ธันวาคมนี้เขาจะทำสองเรื่อง
ค่ะ
1รื้อระบบการพิมพ์สลาก
อืม
ของเดิม
ค่ะ
ใหม่
ค่ะ
ซึ่งเดิมคือพิมพ์เรียงและก็พิมพ์เลขคละ
อืม
นะฮะเลิกใหม่มาพิมพ์แบบเดียวกันไม่หมดเลยป้องกันปัญหาการรวมชุด
อืม
2เรื่องใหญ่อีกเรื่องหนึ่ง เดือนธันวานี้จะมีการรื้อระบบโควต้า ที่ขายให้กับเอเย่นและคนที่จองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลไปขายใหม่หมดเลย
กระทบนะ
ห้าเสือเอเย่นรายย่อย คนที่ไปจองขึ้นทะเบียนกับ ธนาคาร
กรุงไทย
รื้อหมดเลย เรื่องใหญ่ไหม
เรื่องใหญ่
และเรื่องนี้เกี่ยวพันกับคนจำนวนเท่าไหร่ มโหฬาร
มาดูดีกว่าค่ะคุณผู้ชมคะมโหฬารยังไงมโหฬารเดี๋ยวกลับไปเมื่อสักครู่นี้มโหฬารเพราะว่า
อ่ะคุณดู
เงินในจำนวนที่สร้างรายได้ให้กับกองสลากนะพี่โอมันเยอะแยะมากมายมหาศาลเอาตั้งแต่37ล้านใบที่ว่าย้อนไป
อ่ะ 37 ล้านไปเท่าไหร่
48,000 ล้าน
ต่อปีเอาเงินคืนเข้าหลวงสุดยอด ขายของเกินราคาคืนเงินให้หลวงตั้ง 48,000 ต่อมาปี 58 ขายของเกินราคาส่งเงินเข้าหลวง
51,000 ล้าน
51,000 แต่เวลาที่ 51,000 นะ
ค่ะ
สลากกินแบ่งรัฐบาลได้สิทธิ์ในราคาที่ให้ส่วนลดเขาเท่านั้นแต่สามารถมีกำไรขนาดนั้น
เดี๋ยวในส่วนลดเนี่ย
ที่เหลือที่กำไรเกินกว่านี้คือเขาไปขายเกินราคาเนี่ย
ค่ะ
เงินเนี่ยไปตกหล่นอยู่ในมือของใครไม่รู้
ก็คนที่ไปขายยี่ปัวซาปัวที่เบี้ยใบลายทางนั่นแหละ
ไม่น่าจะใช่
เหรอเดี๋ยวมาดูนะคะปี59 104,000 กว่าล้านนะพี่โอ 104,000 กว่าล้าน
สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้รับโบแดงไปเลยในฐานะรัฐวิสาหกิจดีเด่นขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาส่วนลดที่หน้าตั๋ว80 บาทให้กับคนทั่วไปแล้วส่งเงินเข้าหลวง 100,000 กว่าล้านและไอ้ที่เหลือที่เขาไปขายเกินกว่าราคา80
ค่ะ
บาทเนี่ย
เออ
ผมว่าก็พอๆกันแหละ
เพราะว่าบางทีอะพอรวมชุดแล้วราคามันพุ่งขึ้นไปถึงเท่าตัว
คุณเคยซื้อราคา80 บาทไหม
ไม่เคย
ตอบคำตอบอยู่ที่นั่น
ไม่เคย ไม่เคย
ปี60
60 128,000 ล้าน ปี 61 155,000 ล้าน และปี 62 175,600 ล้านบาทค่ะ
ขออนุญาต ปรบมือให้กับรัฐวิสาหกิจดีเด่น ที่สามารถ นำเงินจากกระเป๋าประชาชนออกไป และส่งเงินเข้าหลวง
อืม
เขาบอกว่าในโลกของความเป็นจริง
ค่ะ
มีคนอยู่สองประเภท
ค่ะ
ที่ฉลาดมาก
อืม
หนึ่งคือคนที่เอาความคิดของตัวเองไปใส่ความคิดของคนอื่น
ทำได้นี่ถือว่าเยี่ยมยอด
อันนี้เขาเรียกครูกูรูอาจารย์ศาสดา
อ่า
ศาสนา
ค่ะ
ผู้นำศาสนา
ค่ะ
สองคนที่ไปล้วงกระเป๋าเงินของคนอื่นมาเป็นเงินในกระเป๋าของตัวเองได้เขาเรียกว่ากองสลากครับ
แหมพี่โอก็คนที่เขาล้วงเขาเต็มใจล้วง แล้วเขาก็ซื้อเพราะเขาไม่มีทางเลือกไง
ไม่รู้ นี่มาดูเราทำให้ดู สำนักงานสลากมีรายได้ในรอบ10 ปีคุณดูนี่รายได้มันเท่าไหร่ คุณดูคนซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกัน10 ปี
868,000 กว่าล้านบาทค่ะ
โอ้แม่เจ้า
ตีกลมๆก็
800,000 กว่าล้านน่ะ
900,000 ล้านอะตีไป
ซื้อกันจริงๆเลยเงินรางวัลถูกกันไปทั้งสิ้น 500,000 กว่าล้านเพราะเขากำหนดว่า
500,000
60%
ต้องเป็นรางวัล
ถูกรางวัลกันระเบิดระเบ้อ
ค่ะ
แสดงว่าคนที่ถูกรางวัลเนี่ย กระจายกันทั่วประเทศสลากจึงเป็นความหวังของคนและกลายเป็นสินค้าที่มีผู้ต้องการไปซื้อ หรือว่าเป็นเจ้าของเอาไปขายเยอะมากและเยอะแค่ไหนมาดูนี่
ค่ะ
นี่คือการจัดสรร โควต้าของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ว่ากันว่าถ้าไม่ผิดไม่พลาดแล้วบอร์ดกล้าเหมือนที่ประกาศไว้ ธันวาคมนี้จะเกิดการปฏิรูปครั้งใหญ่ในเรื่องระบบการจัดสรรโควต้าของสลากครับ
ปัจจุบันเนี่ยนะคะที่พี่โอบอกจะกระทบเนี่ยจะกระทบกับคนกลุ่มนี้แหละเพราะว่าปัจจุบันใช้ระบบนี้อยู่
และกระทบกับใครดู
อันที่หนึ่งเนี่ยเป็นระบบแรกผ่านระบบโควต้าอันนี้เขามีกำหนดให้อยู่ที่33 ล้านฉบับ
33 ล้านฉบับขายให้รายย่อยส่วนกลางส่วนภูมิภาคมีคนอยู่เท่าไหร่คุณวิไลศินี
28,000 กว่าราย
ของใหม่จะลื้อมันใหม่หมด
เหรอ รายย่อยเนี่ยนะ
เพราะ รายย่อยและส่วนกลางและส่วนภูมิภาค มันมีไอ้โม่งไปอยู่ที่นั่นเดี๋ยวผมก็ไปแฉไอ้โม่ง
อันนี้กระทบแล้วคนพิการอยู่ 3,592 ราย สมาคมองค์กรมูลนิธิทั้งหมดเนี่ย899 รายเขามีสมาชิกอยู่ 25,000 กว่าราย
องค์กรเหล่านี้รับไป
ค่ะ
และไปขายให้กับสมาชิกเอากำไรฉบับละบาท50ให้สมาชิก
ใช่
25,800 กว่ารายเอาไปขายต่อในราคาที่เกินกว่าหน้าตั๋ว
เอาเหรออันนี้เขาจะรื้อด้วยไหมพี่โอ
ไอ้นี่ได้เหมือนเดิม
อ๋อ
คนเหล่านี้ยังคงอยู่แต่สองบนข้างบนไปแน่นอนต่อมา
อ่ะอันนี้เป็นระบบแรกนะคะอันนี้เป็นระบบแรกส่วนระบบที่2คือผ่านระบบซื้อจองอันนี้ผ่านกรุงไทยพี่โอ
ทั้งหมด
67 ล้านฉบับ
คนทั้งหมดเขาทำระบบซื้อ จอง
ค่ะ
ซื้อก็คือไปรออยู่หน้าตู้ ATM จำได้ไหม
จำได
ที่เข้าคิวนะ
้ จำได้จำได้
กับสองคือจองล่วงหน้า
ผ่าน ระบบออนไลน์
ระบบออนไลน์จองซื้อล่วงหน้าทั้งหมด
ใช่ ซื้อ 10,000 รายจองทั้งหมด 124,000 ราย67 ล้านฉบับ
สั่งซื้อทุกงวดที่หน้าตู้ ATM 10,000 ราย จองซื้อกันล่วงหน้า ผ่านระบบโควต้าและมีไอ้โม่งแฝงเล้นอยู่ 124,000 กว่าราย
ค่ะ
ทั้งหมดนี้จะมีการลื้อกันครั้งใหญ่และผลการลื้อจะก่อให้เกิดประโยชน์โภคผล ยุ่งมากสลากกินแบ่งเขาขายกันราคาหน้าตั๋ว80 บาท ขายออกไปให้กับพวกนี้68 บาท 80 ตังค์
สำนักงานกำไรอยู่ที่ 11 บาท 20 สตางค์
เห็นไหม
ขายให้สมาคมอันนี้เป็นสมาคมองค์กรมูลนิธิเนี่ยเขาขาย 70 บาท 40 สมาคมกำไรบาท 60 แล้วไปขายต่อให้กับ
เนี่ย
20,000 กว่าราย
ใช่ เพราะฉะนั้นการลื้อโควต้าในเดือนธันวาคมนี้ มันจะกระทบกับคนตรงนี้ และมันกระทบยังไงอีกมาดูนี่ นี่คือการดำเนินการของสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล ที่พิมพ์ออกมางวดละย้ำงวดละ100 ล้านฉบับ เดือนหนึ่งมี2 งวด
อืม
2 งวดเท่ากับ200 ล้านฉบับ ประชาชนคนไทยมีเท่าไหร่
70ตีกลมๆ70
70 งวดละ100 ล้านฉบับเกินกว่าประชาชนคนไทยไหม
คนหนึ่งเขาซื้อหลายหลายใบ
เดือนหนึ่ง200 ล้านฉบับเกินกว่าคนไทยกี่เท่าตัว
โอ้โห3 เท่าตัวพี่โอ
คุณเห็นอะไรไหม
3 เท่าตัว
สินค้าที่ขายบนความหวังและล้วงกระเป๋าของประชาชนมาเป็นเงินของฉัน
อืม
ขายดิบขายดี
อืม
กำไร แต่ละงวด
อืม
ถ้าขายหน้าตั๋ว กำไรเฉลี่ยตกงวดละ960 ล้าน
เอานี่นะคืออันเนี้ยขายตามหน้าตั๋วเลยคือ80 บาทเขากำไรกันอยู่แล้ว
จากส่วนลด
960 ล้าน
เดือนหนึ่ง
คูณ2 1,920 ล้าน
นี่ขายราคาหน้าตั๋วนะครับปีหนึ่ง
22,000 กว่าล้าน
นี่คือเขาเรียกกำไรครับ
อันนี้แต่ว่าเขาไม่ได้ขาย80 บาทนี่พี่โอ
เอาถ้าเกินกว่านี้ก็แสดงว่ากำไรมันมากกว่านี้สิ
ก็มันก็มากกว่านี้อยู่แล้วใช่ป่ะคะ
ถ้าเขาขายราคาตั๋วเกินกว่าราคาตั๋วแค่100 บาท มันบอกเราบอกว่าแต่ละงวด เขาจะมีกำไรเกินกว่า960 ล้านบาท
ใช่ใช่
โอเคนะ
ค่ะ
เดือนหนึ่งมันต้องมีกำไรเกินกว่า 2,000 ล้านบาท
ถูกต้อง
ปีหนึ่งมันต้องมีกำไรเกินกว่า 22,000 กว่าล้านบาท
แล้วมันไปไหน
ไม่รู้ไปตกอยู่ในมือใคร
อยากหาไหมว่าตกไปอยู่ในมือใคร แต่ว่าอย่างไรก็ตามค่ะคุณผู้ชมคะมติของบอร์ดกองสลากเนี่ยที่พี่โอบอกเลยยกเลิกมติพิมพ์สลาก2ระบบ100 ล้านฉบับเขาบอกว่า
นี่ ที่เขาจะปฏิรูปและจะดำเนินการกันในเดือนธันวาคมนี้
ใช่ระบบใหม่ใช้16 ธันวาคมเขาบอกว่าจะให้เหลือระบบเดียวแบบ2 2 1พี่โอ
อ้าว221คืออะไร
221เนี่ยนะคะเขาบอกว่าเป็นการ พิมพ์สลากชุด2ใบที่มีเลขเหมือนกันรวมเป็น4ชุด และสลากคละเดี่ยว1ชุดรวม5เล่มต่อคนออกมาจำหน่าย
ปัจจุบันสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลพิมพ์สลาก2รูปแบบเหมือนที่คุณวิลาสินีว่า
ค่ะ
1คือพิมพ์คละ
ใช่
ออกไปขาย
ใช่
2คือเรียงเลข
อ่า
นะของใหม่เหลือระบบเดียวคือระบบ221คือเรียงเลขเลยไม่มีค่าอีกต่อไป
เรียงเลขเลย อืม
ทั้งหมดจะทำกันแบบนี้และพิมพ์สลากต่อไปเหมือนกันหมด เอาไปขายรวมเล่มไม่ได้แล้ว
รวมชุดไม่ได้ละ
รวมชุดไม่ได้แล้ว
เออ
ป้องกันจำได้ไหมคราวก่อนครอบครัวเพิ่งแยกกันหลังจากถูกสลากไป90ล้านบาท
อ่าอ่า
นั่นคือรวมชุด
อื
ของใหม่ไม่มีรวมชุดและสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลประกาศว่าเมื่อมีการแก้ปัญหาเลิกระบบการรวมชุด
ม
จะทำให้สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลสามารถที่จะขายสลากกินแบ่งรัฐบาลในราคาหน้าตั๋ว80 บาทได้
ดิฉันไม่แน่ใจเลย
แต่เชื่อหัวนายบากบั่นเถอะครับ
ค่ะ
ฝัน
เออเวลาหมดแล้วพี่โอเดี๋ยวพรุ่งนี้มาต่อไหมเพราะจริงๆเนี่ยอยากจะให้คุณผู้ชมได้ดูแล้วตกลงไอ้โม่งมันอยู่ที่ไหน
อ่ะ ผมทิ้งท้ายไว้ว่า
อืม
1. รอลุ้นกันว่า 16 ธันวาคมนี้การปฏิรูประบบการพิมพ์สลากเพื่อป้องกันการรวมชุดเพื่อไปขายในราคาเกินกว่าราคาเนี่ยจะสำเร็จหรือไม่
ค่ะ อืม
2. การปฏิรูปรอบนี้กระทบกับบรรดาเอเย่นต์
ค่ะ
บรรดาตัวแทน เป็นแสนแสนราย
ไม่น้อย
สำนักงานสลากกินแบ่งจะทำอย่างไร เดี๋ยวพรุ่งนี้มาดูกันอีกตัวหนึ่ง แล้วไอ้โม่ง ที่ไปกินผลตอบแทนจากส่วนเนี้ย
ค่ะ
มันคือใคร มาติดตามครับ